ทำรายการ
ชายกายค่ะเอาของเล่นมาโรงเรียน
จะอ้วนแล้วของพวกเราอยู่ไหนอะ
โน่นโน่นอยู่โน่น
อ้าว
พี่ตินวาดกูดลักแบร์นะครับผม
โหวันนี้สวยอ่ะ
ถ้าเปิดทางมาจังสั่นจงเรียกว่าหนูนิดคาปูชิโน่
ฮะแกหัวโน
จริงเลยจริงเลยแยมโลที่ปาโลมานะเขาที่ที่เขาช่วยเหลือคนอ่ะ หวังว่าวันนี้คงไม่มีใครมาสายนะจะดุให้ดู ดุจริงๆแล้วด้วย ดุจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
สวัสดีค่ะครูสเตย์
สวัสดีค่ะครูฟานี่ไปรีบไป
โอ้ยทำไมรีบไปอ่ะ โอ้ไม่มีใครเล่นกับครูสเตฟานี่ตอนเช้าเลย
ผมฝากไว้ทำไมคุณใส่รวมมั่วไปหมดเลยแล้วจะรู้ไหมเนี่ยของใครเป็นของใคร
ไม่รู้ก็แกะดูเอาสิ
เตงเตงไหนบอกว่ามีมอลลี่ วี สาม ไง
ไหนเตงเตง
เตงอะไรเตงอะไร
วิทำไมหน้าแกสว่างจังวะ
เอ้าก็พาทิตย์สองหน้าฉันไง
ไม่ใช่แค่หน้านะตรงเนี้ยแกก็สว่าง
บางทีแกก็ไม่ต้องพูด เตงจุ่มได้ตัวไหนบ้างอะ
นี่เจอตัวนี้หูแหลมอ่ะคล้ายๆหูเป็ด
เฮ้ยหูเป็ดไม่แหลม
เขาขอแกะดูเลยดิ
อืมแกะเฉพาะของเจ้าชายนะของคนอื่นห้ามยุ่ง
ทำรายการ
ชายกายค่ะเอาของเล่นมาโรงเรียน
เฮ้ยจะพูดทำไมอ่ะ
คุณดักถ้าโดนยึดทั้งกล่องอ่ะมันมีของผมด้วยนะ ของปุกกี้ด้วย
อ้าวสวยแล้ว หนูนิดกะจะแกล้งเจ้ารีไม่ให้มันแก่อะ
แล้วเป็นไงครูยืนมองอยู่เนี่ย
เอาของเล่นมาโรงเรียนตามบทแล้วต้องเป็นจังได
ต้องโดนยึดค่ะแต่ก่อนยึดหนูขอแกะดูก่อนกล่องหนึ่ง
ได้
นี่ฉันช่วยแกแล้วนะ
แกแสลงอยากดูเอง
อย่ารู้ดี แต่ถ้าแกะแล้วข้างในเป็นมอลลี่ครูจะยึดพวกหนูไม่ได้นะคะ
เอาเซวัดดวงกัน แล้วแต่นี่คือกล่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นกล่องสุ่มของเล่นรวมๆค่ะ
ดักมันฉลาดจริงๆแต่ตรงข้างหลังมันเหลี่ยม
พูดเพื่ออะไร
ลูกดักขอเปิดกล่องนี้เป็นมอลลี่หรือเปล่าไม่รู้เลย แอนแอนข้างในเป็นมอลลี่หรือเปล่าไม่รู้เลยอ้าวใช่เฉย ของเล่นของพวกเรารอดแล้วล่ะ
ของพวกเราอะไรของผมของพวกผมเนี่ย
อุ้ยน่ารักอะของใคร อ่ะ
ผมฝากคุณไว้นาน ผมลืมแล้วตัวนี้ตัวของใคร
อืม ต้องกลับไปดูคนดวงซวย อี พี หนึ่งสองสามนะครับ ถึงจะรู้ว่าเป็นตัวของใคร
เอ้า แล้วของเตงได้ตัวไหนอะ
ก็บอกว่าลืมจำไม่ได้ ย้อนกลับไปดูคนดวงซวย อี พี หนึ่งสองสามอ่ะ
ไม่รู้แหละ ถ้าไม่มีของใครพี่นิดก็ขอ
สแลน
แม่คิดว่าคุณสเตฟานี่โง่ล่ะ มันก็คือกล่องมอลลี่ทั้งกล่อง เปิดออกมามันก็คือมอลลี่
ฉันบอกแล้วดักกี้ให้คิดแผนอื่น ปัญญาแกไม่มีคิดเลยเหรอ
โอ้แกนั่งเงียบเลย คือตอนที่ครูเขาเดินมา แกไม่ได้พูดอะไรเลย
แกไม่ต้องพูด
แหม ทีนี้ทำเป็นเก่ง
ฉันเก่งมานานแล้ว เก่งไม่เก่งอ่ะ ฉันยืนเขย่งมาสามชั่วโมง
ไม่เมื่อยขา
อุ๊ย จะขัดทำไม เขาขิงมันอยู่
หาทางเอาคืนมาด้วยนะลูกดัก
อีกแล้วเหรอ นี่อีกแล้ว ถ้ามาสายอีกทีต้องเจอกันแน่ๆ
ต้องเจอกันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าโรงเรียนยังไม่ปิดเทอม
ต่อล้อต่อแถว
ต่อเถียงค่ะ
เออ นั่นแหละ ก็เหมือนเดิมนะ ใครว่าตัวอะไรก็บอก เอฟ ซี แล้วก็โชว์ให้เขาดูด้วยนะ วี สาม หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง
พี่ตินวาดกูดลักแบร์นะครับผม
พี่หนูนิดวาดทีมโคคาโคล่า
ส่วนพี่หนูรีว่าพีชสองพันสิบหกที่ไม่ใช่สิบเจ็ด
ส่วนพี่ชายว่ากิลฟาหรือกาฟิลนั่นเอง
ฉันหามอลลี่ วี สาม ไม่เจอไม่รู้หายไปไหนเนี่ย โอ้ยแกพาฉันมาหล่ะเลยเนี่ย ก็บอกว่าอยู่ที่คุณตีนเราฝากเอาไว้ไง
จะอ้วนแล้วของพวกเราอยู่ไหนอะ
โน่นโน่นอยู่โน่น
อ้าว สวัสดีค่ะ แล้วมาอยู่นี่ได้ยังไงอะคะ
เด็กชายกายเอามาโรงเรียน
อ้าว เจ้าชาย
ผมไม่ได้ผิด นางเป็ดมันวางแผนไม่ดีก็เลยเป็นอย่างนั้นนะ
อ้าว
นางเป็ด
จะนางเป็ดนางไก่อะไร ไปนั่งที่ วาดภาพตัวไหนก็บอก เอฟ ซี เขาด้วย
ค่ะ
ของหนูโลวาดสตาร์ลีส่วนกีวาดลุยเดอกูสมัน ฉันยังไม่อยากกินทอดมัน
อะไร
เก๋คล้ายๆเกเชอร์ของลูกชายเลย
อืมของกี้มันออกม่วงม่วงฟ้าฟ้านะ ของเจ้าชายอ่ะสีฟ้า
แต่ของฉันอะนะ หลักๆก็มีเนี่ยสามสี อ้าว ไม่มีใครสนใจด้วย ปล่อยฉันพูดคนเดียวเลย ทิ้งไว้กลางทะเลงี้เลยดิ
หู ปล่อยแกไว้กลางทะเลฉลามก็ไม่กินหรอก
ทำไมอ่ะ
มันนึกว่าถังน้ำมันสองร้อยลิตร
โอ้โห แรง แรงจริงๆ ฉันน่ะนะนึกว่า Fast and Furious ภาคสามสิบหก
โอ้ยทำไปถึงตอนนั้น อืมพระเอกคงจะอยู่หรอก
เป็นยังไง สามสีสวยฟลิง
แกเพิ่งจะวาดเองสามสีสวยฟิ้งอะไร
เอ้า ก็เดี๋ยวฉันจะระบายไง เออ
เจ้ากูดรัก อืม ผมต้องลงสีให้มันเข้มๆหน่อยนะ กี้ว่าตัวชื่ออะไรนะกูดเลิฟเหรอ
โอ้ยอ้วน ไม่รู้อะไรก็ทำของตัวเองไปเถอะ เตงวาดเหมือนแมวเลย
เอ้ากาฟิลมันเป็นแมวหมดแล้ว โอ้โห ถามสิ่งโลโล
รีโลโลแปลว่าโง่โง่เว้ย
เออ ฉันรู้แล้ว เจ้าโลมันพูดบ่อย
อะไร ใครเพิ่งต่อย
โอ้วันนี้มาหูตึงซะด้วย
เออเนี่ย เวลาโดนผึ้งต่อยก็ระวังเหล็กในนะ ดึงออกด้วย
พอดึงเหล็กในออกมาเสร็จแล้วใช่ปะเอาไปขายเพราะเดี๋ยวนี้เหล็กมันแพง
อะไรกี้อะไรเหล็กในเอาไปขาย จะบ้าจะบอ
แต่เหล็กไหลมันหายากนะแก
จริงๆ สายมั่วเขาตามหากันให้ฟัก
เออ ใช่ แต่ว่าถ้ากินฟักอะนะ ใส่หมูสับใช่ไหม แล้วก็ต้มซุปหอมๆเลย
โอ้ยปวดหัวกับเด็กห้องนี้
กินพาราค่ะ โอ้ย
อ๋อ ครูสเตฟานี่คะ ต้องกินพาราโดเรมอนนะคะ
โดเรมอนอะไรล่ะเขามีแต่พาราเซตามอล
ทำไมห้องนี้มีแต่คนโลโล ไม่เห็นเหมือนเชโลเลย
เออจริงจริง จริงเลยจริงเลยแยมโลที่ปาโลมานะเขาที่ที่เขาช่วยเหลือคนอ่ะ สีไม้อะต้องรู้จักใช้นะ เพราะมันจะโตมาได้ตั้งสิบกว่าปีแน่
ครับ ขอบคุณครับ
จริงเหรอคะครูสิบกว่าปีอะ
ก็ไม่รู้ว่าพูดไปอย่างนั้นแหละ แค่อยากจะบอกว่าให้ใช้สีอย่างประหยัดเฉยๆ
อ้าว
เอออันนี้มันคือกาดำใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย มีสีดำเลยครับ มันคือกาส้ม
มันคือกาฟิลไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ รู้ถามไหม
วันนี้แกเข้มนะเจ้าหลิม
ให้มันสมกับฉายาชายกายเอพิโซหน่อย
แกกินกาแฟเป็น
ไม่เป็นอ่ะ พูดให้มันเท่
ถ้าเปิดทางมาจังสั่นจงเรียกว่า หนูนิดคาปูชิโน่
ฮะ แกหัวโน
โอ้ยฉันบอกว่าคาปูชิโน่
ถ้าปูทางมาขนาดนี้แล้วก็ กรุณาเรียกว่าโลมอคค่า
เอ้าแกอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกนะ เวลานั่งมอไซค์อะ
อะไร ให้เรียกฉันว่าโลมอคค่าหมวกกันน็อกอะไรล่ะ
ถ้าโอเพลทางมาขนาดนี้ก็กรุณาเรียกว่าปุกกี้ลาเต้
ขอให้อายุยืนหมื่นหมื่นปี
นั่นมันห้องเต้โอ้ยอะไรของแกเนี่ย
เอ้าฉันผิดหมดเลยเหรอ
เออ
ปุกกี้อยู่แล้วค้างตังมาหลายเดือนแล้วจ่ายด้วยนะ
นั่นมันห้องเช่า
ครูรู้ว่าแถวทิเบตอ่ะเขาปลูกกันเยอะ กิโลละหลายตังค์เลยนะ
นั่นมันถังเช่าค่ะ
อ่ะเหรอ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนวาดลำตัวหนักครับ
ผม speedrun เลย เริ่มลงสีแล้ว
เจ้าอ้วนดูรีบเนาะ
ปุกกี้ยังไม่ไปไหนเลย เพราะว่าไม่รีบ
ผมก็เริ่มลงสีกับเจ้าอ้วนแล้ว ปล่อยให้พูดเยอะไปนาน โอ้วันนี้สวยอ่ะ
ขอบคุณ
โอ้เต็มหน้ากระดาษเลยของพี่นิดวันเนี้ย
โอ้วันนี้วาดตัวใหญ่โตเลยอะวาดเหมือนตัวเราหรือเปล่า
อุ้ยหนูตัวเล็กนิดเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูอ่ะตัวไม่ใหญ่หรอกค่ะ
แกไม่ต้องพูดเลยนะ ปุกกี้นู่นที่ตัวใหญ่อ่ะ
แกพูดเพื่ออะไรฮะ
อ่ะ เอาสีไปเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ รีบจะได้ไม่ต้องเดินบ่อย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ คุณโล
ขอบคุณค่ะที่เรียกอย่างนี้หนูคาเหลือนหมดเลย สามสี เขียว เหลือง พู เป็นหลักเลยวันนี้
กูดลักแบร์เขียวทั้งตัวเลยเหรอ กี้หมอไปไหนอะ
มันออกไปกินไส้มั้ง ไม่ใช่กระสือ
หน้าแกเหมือนง่วงนอนนะกิวฟา หน้าตัวนี้เหมือนง่วงนอนเลย
มันเป็น character เขาน่ะ
ตัวเคอล่าเป็นตัว secret นะคะนั้น
สวยจังเลย
ช่วงนี้หนูทาครีมบ่อยค่ะ
หมายถึงรูปภาพอ่ะ สวยจริง
ๆ หนูพยายามระบายสีเข้มนะคะ
ๆ หมายถึงเธออะทาครีมมาเหรอ
อ้าว
สวยไปหมด
หนูพยายามเติมอยู่ค่ะ ไม่ให้หมด แต่ปุกกี้หมดแล้วหมดเลยค่ะ
เอา
จริงเหรอ
ไม่จริงค่ะ หนูอะสวยทุกวันทุกเวลาเลยค่ะ
เด็กชายกายสวยนะ
ไว้เขิน
เด็กชายตินน่ารักอ่ะ
ที่
เฮ้ยครูหมายถึงรูปภาพนู้น
อ๋อครับ
อ้วนแม่ระบายสีเขียวๆม่วงๆอย่างอื่นบ้างอ่ะ
กูรักเขาสีเขียวเท่านั้นนะครับ
ลี่ฉันเห็นแกระบายสีแล้วหิวนมเย็นว่ะ
เออฝากซื้อด้วยนะถุงหนึ่ง
อ้าวใช้ฉันอีก
เตงเขาเห็นกาฟิลแล้วอยากเลี้ยงแมวอ่ะ
โอ้ยลำพังเลี้ยงตัวเองให้รอดกันเถอะค่อยเลี้ยงแมว
แรงนะแรง
โอ้โหเจ้าเลี่ยนะเลี้ยงยุงยุงยังตายเลย
ฉันตบมันมันกัด
เสร็จแล้วนะครับทุกท่าน
กาฟิลไปส่งก่อนนะ
ได้เลยได้เลย
เสร็จแล้วนะจ๊ะโหยช้าว่าสองสามตัวนั้นน่ะ
เตงสวยอะเปล่า
สวยอยู่
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้ว
ลูกดักนี่แกแย่งความสวยฉันตลอดเลยนะ
ฉันไม่ได้แย่งความสวยแกหรอกเพราะว่าฉันก็ไม่รู้จะแย่งจากส่วนไหนบนร่างกายแก
ลูกดัก นี่แกบอกว่าฉันไม่รวยไม่รวยงั้นเหรอ
ไม่ใช่ ฉันหมายความว่าฉันน่ะไม่รู้จะแย่งความสวยจากตัวแกได้ตรงไหนไง
เอาก็มันหมายความว่าจังสั้น
แล้วเมื่อไหร่จะไปนั่งกัน
ปุกกี้ แกเชื่อฉันไหมว่ามันหลอกด่าฉัน
เชื่อ
เชื่อว่า
เพราะฉันก็ไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหนมาจากแกเหมือนกันอะ
อ้าว
มอลลี่ วี สาม ส่งกันครบเร็ว ไปดูใกล้ๆกันอีกรอบนึงจ้า อย่าลืมนะ ชอบของใครคะแนนเต็มสิบโหวตเลย
ผมชื่อกูดลักแบร์ครับผม อืม น่าจะแปลว่ามอลลี่ที่แปลว่าโชคดีนะครับ
ของผมกาฟิล กาฟิลทำไมพูดได้ ส่วนปุกกี้พูดมาก
อ้าว
ฟังชัดๆนะคะหลุยเดอะกูสมัน พีชสองพันสิบหก
โอเค
ตัวนี้นะคะ Secret เลยนะ ชื่อว่า Dream Coca-Cola
แหมสำเนียงแกเนี่ยมันได้
แกก็ได้
ตัวนี้นะก็จะชื่อว่าแบบ Starry อ่ะ you know Starry โอเคปะจบปะ
เฮ้ย
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ